อย่าลืม subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องแม่แนตอินอเมริกานะคะสำหรับวันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้แนทกับเรเนซ่าจะทำเมนูทูน่าแซนด์วิชนะคะเมื่อเช้าก็ไปซื้อวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเเมนูทูน่าแซนด์วิชไปพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนนัดมาแวะซื้อเอ่อทูน่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูทูน่าแซนด์วิชกันนะคะ นี่เลยทูน่าหลากหลายมาก เอาไปสองกระป๋องพอค่ะ ถึงมุมขนมปัง นี่ค่ะเอาอันนี้ขนมปัง นี่ใช่ปะใช่สิอันนี้ละไปลูกไป ได้ขนมปังละ ได้ขนมปังแล้วไปจ่ายตังค์ใช่
On.
This way this way มาทาง นี้
This is a cook. You said you go to buy cookie dough.
อ่ะไปไป
Buy cookie dough. Uh, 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 oh, mommy, that one looks like Clifford.
ไปเร็ว
That one looks like red cow like Clifford.
ใช่
Oh, hi, my name is Ladybug. Really, my mom is, is in there. My name is Ladybug. Just me, Vanessa. Just me, Vanessa. Hey. I have my yo-yo here. Where is paper? Paper mask, paper, everything. I make one for my dad. Dad is Nino and my mom is Adrian. I'm Ladybug.
สำหรับวัตถุดิบนะคะที่ใช้ทำทูน่าแซนด์วิชก็มีไม่เยอะนะทุกคนมีมายองเนสนะคะ มีผงพริกนะคะ ถ้าที่ไทยเนี่ยจะใช้เป็นพริกป่นก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นหอมแดงนะคะ หอมแขกบ้านเราเนาะแล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้นะคะ เป็นทูน่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ได้แล้วแต่ที่ทุกคนชอบเลย จะเป็นเอ่อในน้ำหรือว่าเป็นในน้ำมันก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วก็เกลือนะคะที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยค่ะ อีกอย่างนะคะก็จะเป็นขนมปัง ขนมปังจะเป็นแบบไหนก็ได้ใครชอบแบบไหนหาได้แบบไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ ที่นายใช้นะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ตัดแบ่ง ตามขนาดที่เราจะกินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำทูน่าแซนด์วิชกันเลยค่ะโอเค มา เริ่มทำกันเลย
Uh,
เอซ่ากินด้วยหรือเปล่า
um, yeah.
เราไม่ยังไม่กินข้าวเกี๊ยวอยู่เพิ่งกินใช่ไหมล่ะอิ่มใช่ไหม
Oh, mommy, so what I can do a sauce one with that and with the dip some sauce and curry tomato ด้วย
โอเค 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 งั้นอันนั้นไว้ที่หลัง ขนมปังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เน็ตก็จะหั่นครึ่งนะคะ ให้เป็นลักษณะแซนด์วิชนั่นเอง
ฮะ ช่วยกันไหม
อืม เนี่ยทุกคนพอเอ่อตัวเนื้อทูน่าเนี่ย พอแนทเปิดกระป๋องแล้วเนี่ยจะเอาตัวน้ำข้างในเขาคั้นออกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ที่เวลาเราใส่เครื่องปรุงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมายองเนสหรือว่าเอ่อพวกส่วนผสมต่างๆอะค่ะ มันจะยิ่งดูแฉะแนทก็จะคั้นเขาออกรินเขาออกนิดนึงนะคะ
Okay, I'm just going to take my mask off and my
นี่นะคะ
label
ลักษณะนี้ นี่นะคะ ตอนนี้แนทก็เทตัวทูน่าลงไปเรียบร้อยนะทุกคน ต่อไปนะคะ จะเป็นจริงๆเนี่ยเรื่องรสชาติแนทว่าแล้วแต่ความชอบนะ ใครอาจจะไม่ใส่พริก ให้เผ็ด หรือว่าใครจะชอบเค็มชอบไม่เค็มอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบเลย แนทจะใส่มายองเนสหนึ่ง
All taste.
ใส่มายองเนสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะเป็นผงพริกแบบนี้นะคะ หรือใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นพริกป่นไทยแบบบ้านเราได้เลยนะ ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบค่ะ น่าจะให้เขามีความเผ็ดนิดหนึ่งประมาณนี้
That's so, mommy, that's um la.
นะคะต่อไปก็จะเป็น
Uh, action.
ต่อไปจะเป็นพริกไทยดำนะคะ
Cut. What you need to cut?
แล้วก็เป็น เกลือ ค่ะ
What you need?
นิดนึง
Cut.
นิดเดียว เพราะว่าตัว ทูน่าเขามีความ
Baby cut. Cut green
เค็มอยู่แล้วนะทุกคน
is
โอเคค่ะ
mm, stop.
จากนั้นก็อ้อลืมค่ะ ลืมหัวหอม Bless you
Thank you.
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นบางๆ หรือใครจะหั่นเป็นแบบเต๋าก็ได้นะ ประมาณนี้ค่ะ คือพอเรา
Yes,
กินไปตัวทูน่ามันก็จะมี
Hi,
ความกรอบๆของหัวหอมนิดนึงนะคะ
little friend. What you doing?
นี่เลย
She did two.
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พอเราใส่ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทุกคนก็ลองชิมรสดูว่า เป็นรสที่เราชอบหรือยังอะไรแบบนี้
Mommy, I
ก็
nice.
คลุก ใครจะใส่ต้นหอมให้มันดูมีสีสันสีเขียวเพิ่มมาด้วยก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เล็กเผ็ดจอยจะกินกินด้วยไหม
แต่ ได้เดี๋ยวกินก็ได้ ก็ประมาณนี้นะคะเนจะไม่คลุกเขาเยอะนะ เพื่อให้เนื้อมันไม่เละเกินไปนะคะ ให้พอเป็นชิ้นๆแบบนี้บ้าง นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ลองชิมดู
กินได้ไหม
ได้
This one taste.
ได้ค่ะ เผ็ดนิดนึงนะหมายไม่ใส่เผ็ด โอเคค่ะ
Mm.
หลังจากนั้น ก็จะเอาขนมปังไปเสียค่ะ
Mm. You know our friend Ellie Stars? You remember her? Really, she almost have her root out. Is number three with her?
เออน่าจะวันที่สองนะลูก
No, in yesterday's song.
โอเคงั้นก็วันที่สามวันนี้ หลังจากนั้นนะคะเนจะเอาขนมปังลงไปเสียกระทะนะทุกคน ให้มีความกรอบๆร้อนๆหน่อยนะคะสำหรับขนมปังใครอยากทาเนยก็ได้นะ หรือใครที่ไม่ทาก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยจะไม่ทานะ แต่ว่าจะเอาไปเสียตอนที่กระทะเขาร้อนๆนะคะ ขนมปังก็จะมีความกรอบได้เหมือนกันค่ะอยู่กี่แหละ
Um, donut from yesterday the morning.
อ้าวยังกินไม่หมดเหรอ
Mm-hmm. Mommy, look, clean.
อร่อยไหม
Mm-hmm. เป็นมันได้ไหม
ไม่อร่อยทำไมไม่อยากกินแซนด์วิช
I wish not now, Mommy.
ประมาณนี้นะทุกคน ขนมปังเราก็จะมีความกรอบๆนิดนึงนะ พอเราเอาไปใส่กับตัวทูน่าสลัดมันก็จะมีความ warm ๆของขนมปังใช่ไหมคะ แล้วก็สลัดที่มีความ creamy นิดนึงนะคะ ของตัวทูน่าอร่อยทุกคน เป็นเมนูที่แนทแบบ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คือทำเมนูนี้กิน แล้วก็อิ่มอยู่ท้องด้วย ทำง่ายนะคะ วัตถุดิบแบบไม่เยอะ วางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยเก็บ ประมาณนี้ หรือถ้าใครไม่ต้องการ warm ขนมปัง ไม่ได้ต้องการความ texture ความกรอบนะคะ ก็สามารถ
Mommy,
ใช้ขนมปังที่ อุณหภูมิปกติ
Mommy, no take me.
แล้วก็ใส่ตัวทูน่าสลัดได้เลยค่ะ
No take me.
อืม thank you ค่ะ baby you เก็บของให้ baby หมดเลย
Not take me.
Second.
ร้อนให้ฟังเสียงความกรอบของขนมปังทุกคน แบบนี้เลย นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาตัวไส้ทูน่าวางในขนมปัง
Oh, so they got.
สวัสดีค่ะเลยเล่า สวัสดีไปแล้ว
Just I just sorry, sorry, sorry.
โอเคค่ะ
See.
หลังจากนั้นก็จะเอาทูน่าใส่ไปในขนมปังเลยทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะคะ เนื่องจากทำกินเองไม่เป็นไรค่ะ
Second.
ร้อนลูกร้อนอย่าจับ
That is going. No.
นองค่ะ
Watching you, Mommy.
อืม นี่นะคะ ก็จะใส่แบบนี้เลย ใครจะใส่ผักสลัดหรือว่าจะใส่อะโวคาโดอะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยนะทุกคน
Mm.
โอเค นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ประมาณนี้ ทูน่าแซนด์วิช
Need to put a cookie inside the dirt, then it grow like a cookie tree.
คุกกี้ what?
<laughs> Cookie tree.
For what?
You can eat the cookie tree. You can always go buy it. <laughs> Long if you step a bit.
Alright.
Sit no. Thank you.
เสร็จแล้วค่ะสำหรับทูน่าแซนด์วิชนะคะทุกคน นี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อแน่นๆแบบนี้เลย อืม
Thinking and sweat, sweat. Let's try together.
ให้ทุกคนดู
Mommy, let's try together.
บอกพี่เขาซื้อเรา กินอะไร
Bread like mommy and try again with butter. It's a hot one.
อืม
I have two. Like one little.
อยากขอยืดลูกเสียงดัง
Five, six, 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 three. Then you can see us in the toy video after this.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเมนูทูน่าแซนด์วิชที่แนทและก็เรเนซ่าเอามาฝากทุกคนนะคะ ใครเอาไปลองทำแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
See you next video. We finished our video. If you like this video, subscribe it and like our video.